ฤดูหว่านข้าวปีนี้เงียบกว่าทุกปี ที่ราบลุ่มแม่น้ำกกซึ่งเคยเขียวชอุ่มในช่วงต้นฤดูฝนกับไร้เงาของชาวนาที่เคยออกแรงไถหว่านข้าว กว่า 58,000 ไร่ในอำเภอเวียงชัยและเวียงเชียงรุ้งซึ่งอยู่ในระบบชลประทานที่ต้องพึ่งน้ำจากแม่น้ำกก แหล่งน้ำเดียวกันกับที่มีคำเตือนว่าห้ามใช้งานห้ามลงสัมผัสเด็ดขาด
ก็จะดึงน้ำขึ้นมาจาก
คำเตือนที่ยังไม่มีคำอธิบายชัดเจน
มาเข้าสู่คลองที่
กำลังกลายเป็นความเงียบเชิงนโยบาย
แบ่งกันกับ
ที่สร้างความไม่มั่นใจให้กับชาวนาว่าพวกเขาจะทำนาได้หรือไม่ได้กันแน่
นายอำเภอก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนก็อย่าเพิ่งสัมผัสน้ำแล้วเราจะกล้าลงไปดำนาได้ยังไงใช่ไหมล่ะทีนี้พอถ้าถึงเราหว่านด้วยเครื่องจักรกลก็ได้แต่พอข้าวมันเกิดไม่เต็มที่เราก็ต้องไปถอนต้นที่มันมีเยอะๆเอาไปดำเองในจุดที่มันเป็นช่องว่าง
คือที่เห็นเนี่ยครับที่เห็นถ่ายไว้เนี่ยปกติอะถ้าเขาจะหว่านกันเนี่ยเขาหว่านตั้งแต่ช่วงพืชมงคลแล้วใช่ไหม
ก่อนนั้นค่ะ
ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาแล้ว
เพราะนานี่ถือว่าเป็นนาเขตน้ำท่วม
อ๋อ
ถ้าช่วงหน้าฝนต้นฝนนี่จะเป็นนาน้ำท่วมเราต้องหว่านตั้งแต่ ปลายมีนาต้นเมษาหว่านจนถ้าถึงวันพืชมงคลนี่ข้าวเราเขียวแล้ว
แล้วอันนี้คือถือว่าอย่างเงี้ยคือยังไม่ทำกัน
ไม่ทำวันนั้นวันแรกนาขวัญก็ไม่ทำ
เป็นปีที่ไม่ทำ
ทีแรกวันแรกนาขวัญก็ประชุมทีมหมู่บ้านอยู่ผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วเราจะยังไงป้า ก็รอรัฐบาลประกาศอีกทีพวกที่หว่านไปแล้วก็ทิ้งไว้นั่นก่อนพวกเราก็อยู่ของเรา
แต่รัฐบาลเขาไม่ได้ให้เอาเขาไม่ได้บอกว่าห้ามทำนานี่ครับ
เขาไม่ได้ห้ามแต่ว่าชาวนามันต้องสัมผัสน้ำเขาประกาศว่าห้ามสัมผัสน้ำที่มาจากน้ำแม่กก
เออ ครับ ครับ
ทีนี้น้ำแม่กกมันก็อยู่ตรงนี้เองที่มาเมื่อกี้มันไม่ได้ไกลเลย
ไม่ใช่แค่ข้าวในนาแต่วัวควายที่เคยเล็มหญ้าตามริมทางก็ไม่มีให้เห็น ตอนนี้เกษตรกรต้องพึ่งหญ้าแห้งหญ้าอัดฟ่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะหญ้าสดที่ขึ้นริมแม่น้ำอาจกลายเป็นตัวกลางรับสารพิษ
เปิดประกาศในเว็บไซต์ว่ามีแผนในการเก็บน้ำไปตรวจ 16 จุด
ยังมีชาวนาอีกหลายคนที่รวมตัวกันที่วัดโบราณเวียงเดิมตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยสะท้อนความไม่มั่นใจให้กับทีมข่าวและนักวิชาการที่ลงพื้นที่พร้อมกันกับคำถามเดียวที่ยังไม่มีใครกล้าตอบชัดว่าแม่น้ำกกยังใช้ปลูกข้าวได้หรือไม่
น้ำกกเนาะ เกิดเตือนนะครับแต่
เกิดว่าเพิ่นเอาเมล็ดข้าวเฮาไป พิสูจน์เนาะ แล้วก็ไปปะใส่สารหนูแล้วก็เพิ่นบ่ซื้อบ่ขายกันเนี่ยพี่น้องทางตำบลเวียงเหนือเนี่ยก็บ่ฮู้จะเอาไปทำมาหากินอะไรอย่างนะครับ
เขาเป็นลูกน้ำกกเขาก็เป็นห่วงในอนาคตของลูกหลานเป็นตั้งหน้าเจอเจ้า พอน้ำกกเราเลี้ยงชีวิตรุ่นปู่ย่าตายายเขามาแล้วเนาะแล้วเขาก็จะซื้อต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายขนาดไหนเนี่ย
ประธานผู้ใช้น้ำฝั่งขวาฝายเชียงรายยอมรับว่าหากไม่สามารถใช้น้ำจากแม่น้ำกกได้จริงปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมที่จะสูญเสียโอกาสในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูกาลนี้รวมถึงการท่องเที่ยวสุดท้ายจะกลายเป็นวิกฤตระดับชาติ
ครับกังวลเกี่ยวกับน้ำครับต้องการใช้น้ำเนี่ย มันก็จะมีส่วนเกี่ยวกับเมื่อทำไปแล้วมันกลัวไม่ได้ขายผลผลิต เนาะ เรื่องข้าวเนี่ยเวลาไปตรวจสารปนเปื้อนถ้ามีสารปนเปื้อนเยอะ เกินมาตรฐานเนาะข้าวก็ขายจำหน่ายตามท้องตลาดไม่ได้พืชผักก็เช่นกันนะครับนี่ความกังวลของพี่น้องชาวบ้าน
แต่ล่าสุดสำนักงานเกษตรจังหวัดยืนยันว่ายังไม่พบสารปนเปื้อนในดินและพืชโดยเฉพาะสารหนูที่หลายฝ่ายกังวลยังไม่เกินค่ามาตรฐานแต่มีคำแนะนำให้เกษตรกรปรับปรุงดินโดยใช้ปูนขาวและปุ๋ยอินทรีย์ก่อนจะใช้น้ำจากแม่น้ำกกเพื่อทำนาในฤดูกาลนี้ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน
นั่นคือความกังวลและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่ทำนาเพียงอย่างเดียวนะคะสารพิษปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำกกน้ำสายในเวลานี้ก็ทำให้เกษตรกรและพืชชนิดอื่นๆอีกนะคะที่ได้รับผลกระทบค่ะความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกษตรกรมากกว่า800คนตอนนี้กำลังเดือดร้อนนะคะที่นั่นมีพืชเกษตรอะไรบ้างได้รับผลกระทบลองไปดูกันค่ะคุณผู้ชมเริ่มกันที่น้ำกกกันก่อนนะคะ นี่เป็นข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายค่ะมี6อำเภอด้วยกันที่มีการปลูกพืชตามแนวน้ำกกประกอบไปด้วยอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเมืองเวียงชัยอำเภอเวียงชัยอำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้งแม่จันอำเภอเชียงแสนค่ะแล้วก็มีพืชอาหารนั่นก็คือมีข้าวนะคะมีพืชผักมีข้าวโพดฝักอ่อนแล้วก็มีข้าวโพดฝักสดด้วยค่ะซึ่งมีเกษตรกร 6,290 คนครอบคลุมพื้นที่ 67,983 ไร่ส่วนพืชที่ไม่ใช่อาหารอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีเกษตรกร 987 คนนะคะกินพื้นที่ 14,962 ไร่ค่ะส่วนพื้นที่การเพาะปลูกพืชนะคะตามแนวแม่น้ำสายครอบคลุม2อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายพืชอาหารก็จะมีข้าวมันฝรั่งมีเกษตรกร 662 คน 16,320 ไร่ที่เหลือก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะมีเกษตรกร 427 คนพื้นที่ 5,933 ไร่นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักวิชาการด้านสังคมที่ติดตามประเด็นนี้อย่างอาจารย์สืบสกุลกิจนุกรนะคะก็ได้ตั้งข้อสังเกตไปที่หลายหน่วยงานราชการที่มีแผนนะคะว่าจะต้องช่วยกันแก้ปัญหาน้ำปนเปื้อนจะมีแผนที่ชัดเจนได้ยังไงบ้างอย่างกระทรวงสาธารณสุขก็เริ่มจากการตรวจปัสสาวะชาวบ้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเริ่มศึกษาการสร้างฝายดักตะกอนและกระทรวงเกษตรกำลังเงียบเชียบแทบไม่ถูกพูดถึงจะมีแผนในการดูแลเกษตรกรที่รับผลอย่างไรซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆค่ะ
แน่นอนผมว่าจะเกิดปัญหาตามมาแน่นะครับจะเกิดปัญหาตามมาแน่ว่าเพราะทุกคนเนี่ยมีทุนไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะมีทุนในการเจาะบ่อน้ำบาดาลแต่แน่นอนมันก็จะทำเพิ่มต้นทุนในการผลิตมากขึ้นบางคนไม่มีต้นทุนในการผลิตจะทำยังไงเอาโหผมว่าอันนี้ปัญหาของภาคเกษตรเนี่ยจะหนักแล้วก็รัฐบาลไม่เคยพูดถึง เรื่องนี้เลยนะฮะ กระทรวงเกษตรเนี่ยยังไม่มีแผนการที่ชัดเจนเลยถ้าเปรียบเทียบนะฮะระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะที่มีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงสาธารณสุขที่มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็กระทรวงเกษตรเนี่ยเรื่องนาข้าวพื้นที่เกษตร กับการประมงเนี่ยใช่ไหมเรายังไม่เห็นแผน ซึ่งกระทรวงอาจจะมีแผนก็ได้แต่ว่า ช่วยชี้แจงหน่อยว่าแผนในการดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ใช้น้ำกกน้ำสายน้ำรวก ในการเกษตรเนี่ยเขาควรจะทำยังไง
อาจารย์สืบสกุลนะคะยังได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกข้อเสนอผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับห่วงโซ่เกษตรกรรมถึงคุณธีรรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะของผอ.ศูนย์แก้ปัญหาน้ำกกน้ำสายนะคะซึ่งจะมีการประชุมในวันนี้นั่นเองข้อเสนอหลักๆในข้อแรกคือกระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเปิดเผยแผนผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำตะกอนดินพืชผลเกษตรและสุขภาพของเกษตรกรในลุ่มน้ำที่ปนเปื้อนสารพิษประเด็นที่ 2 คือจัดทำข้อมูลห่วงโซ่สินค้าเกษตรทุกชนิดตั้งแต่การปลูกไปจนถึงตลาดสินค้าท้องถิ่นในประเทศและต่างประเทศและต้องมีแผนการเฝ้าระวังสารโลหะหนักที่ตกค้างด้วยนะคะประเด็นที่ 3 คือต้องมีการจัดทำแผนที่ความเสี่ยงแสดงรายละเอียดให้เกษตรกรเห็นชัดเจนประเด็นที่ 4 คือต้องให้คำตอบที่ชัดเจนกับเกษตรกรว่าควรนำน้ำปนเปื้อนสารโลหะหนักไปทำการเกษตรไหมและประเด็นสุดท้ายก็คือถ้าหากเกษตรกร ถ้าหากกระทรวงเกษตรไม่แนะนำให้ใช้น้ำปนเปื้อนโลหะหนักล่ะจะต้องจัดหาแหล่งน้ำให้เกษตรกรอย่างไรก็ต้องมีแผนรับมือกันต่อไปด้วยนะคะและอย่างที่อาจารย์เน้นย้ำละค่ะว่าจะต้องทำยังไงเกษตรกรถึงจะสามารถทำการเกษตรได้จะสามารถใช้น้ำนี้ได้หรือไม่นะคะซึ่งล่าสุดสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายก็ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าน้ำกกและน้ำสายก็ยังสามารถใช้น้ำในการทำการเกษตรได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะลองไปดูรายละเอียดนะคะที่สำนักงานการเกษตรของจังหวัดเชียงรายนะคะออกมาตรการเกี่ยวกับเกษตรกรในการใช้น้ำกกน้ำสายจังหวัดเชียงรายเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบดักตะกอนการขูดตะกอนในลำน้ำการปรับปรุงและควบคุมการผลิตน้ำประปาการจัดเตรียมน้ำสะอาดนะคะซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายก็ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าจากสถานการณ์ปนเปื้อนสารโลหะหนักแม่น้ำกกและแม่น้ำสายยังสามารถใช้น้ำในการทำการเกษตรได้แต่ก็มีคำแนะนำสำหรับเกษตรกรในการจัดการน้ำการจัดการดินหรือพูดง่ายๆว่าใช้แบบมีเงื่อนไขนะคะและยังคงเน้นย้ำให้ประชาชนป้องกันตัวหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำโดยตรงโดยไม่จำเป็นด้วยค่ะมาดูเรื่องของการจัดการน้ำกันก่อนนะคะสำนักงานเกษตรเนี่ยเขามีคำแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำจากน้ำกกในการล้างผลผลิตพืชการอาบน้ำหรือการให้สัตว์เลี้ยงดื่มค่ะใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรให้ใช้น้ำในระดับผิวน้ำนะคะเพื่อลดการนำตะกอนดินเข้าสู่แปลงปลูกพืชค่ะส่วนเรื่องของการจัดการดินนะคะมีคำแนะนำให้ปรับสภาพดินให้มีค่าความเป็นกรดด่างให้อยู่ในช่วง pH 6-7 โดยการใช้ปูนขาวจะทำให้โลหะหนักตกตะกอนได้ดีขึ้นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับปุ๋ยที่มีปริมาณของฟอสฟอรัสสูงก็จะช่วยเพิ่มประจุลบบนผิวดินทำให้โลหะหนักมาเกาะกับเม็ดดินได้ดีขึ้นเป็นการป้องกันการดูดซึมโลหะหนักเข้าสู่ลำต้นของพืชนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการจัดการเพื่อลดการปนเปื้อนสารหนูในการผลิตข้าวเกษตรกรก็สามารถทำได้นะคะโดยมีข้อเสนอแนะคือ 1 ให้จัดการระบบชลประทานให้มีความเหมาะสมเพื่อรักษาระดับความชื้นในดินเพื่อให้สารหนูไม่สามารถละลายออกมาได้ค่ะโดยวิธีการทำนาแบบเปียกสลับแห้งซึ่งจะทำให้สามารถลดปริมาณสารหนูในส่วนที่พืชสามารถดูดซึมไปได้นะคะ อย่างที่2ค่ะให้ใช้วัสดุที่ทำให้เกิดการตกตะกอนของสารหนูประเด็นที่3คือใช้การจัดการปุ๋ยและธาตุอาหารที่เหมาะสมตามหลักการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพและพูดถึงวิธีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานด้วยนะคะซึ่งก็เป็นข้อแนะนำค่ะจากทางหน่วยงานของภาครัฐนะคะซึ่งตอนนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายก็ทำงานร่วมกับด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจะคอยติดตามควบคุมเรื่องของคุณภาพน้ำและให้คำแนะนำกับเกษตรกรต่อไปอย่างเหมาะสมด้วยแต่ประชาชนนะคะก็บอกว่าฟังแบบนี้ดูเหมือนจะเบาใจมากขึ้นในขณะที่บางคนนะคะก็ยังบอกว่ายังกังวลและไม่เชื่อมั่นในการออกประกาศลักษณะนี้ของภาครัฐด้วยก็มีหลายกระแสนะคะอย่างคนในพื้นที่เองก็อดไม่ได้ละค่ะที่ยังคงต้องกังวลใจดังนั้นการให้รายละเอียดและการสื่อสารของภาครัฐในเรื่องของการใช้น้ำกกน้ำสายยังคงจำเป็นอย่างยิ่ง